ว l ล o คัมทูเชชการ์ดทคนคลิปนี้นะคะ20นาที Network Reset นะคะก็คือเราจะไม่มีแพลงให้เจ็บข้อม,มือเลยนะคะจะโฟกัสที่ Core and Booty ก็คือหน้าท้องของเราแล้วก็ก้นของเรานะคะไปขอวอร์บากันก่อนเลยนะคะขึ้นมาดันสปูดลนะคะนสะโกขึ้นม่งลงค่ะลม<ง>้ล้

ค่ะ<ง>ค่ะค่อยๆลงช้าๆนะคะโลกขออีกสี่ที<ง>สุดใช้มาส3<ง>สาสองชีค่ะและหนึ่งค่ะ นอนลงได้เลยนะคะเราจะทำแค่ท่าละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะท่าแรกเป็นขอบกลูตบิดนอนง่ายไปเลยนะคะเอาส้นทเท้าเาใกล้ๆก้นเอาไว้แล้วเราจะดัดนก้นขึ้นนะคะแล้วขึ้นค่ะแปะช้าๆแล้วดันแปะช้าๆแล้วดันหลบแล้วขึ้นเนบรกช็อคเอาไว้นะคะกระดูกสะโพกสองข้างของเราจะต้องขนานกันเอาไว้ตลอดไม่เดียวนะคะเพ่ย ใช้ก้นเยอะๆ squeeze ก้นโคไว้แล้ววางแตะเบาๆเบาดันหลบแอบอัพหลบแอบอัพดีค่ะขึ้นค่ะนิดเดียวนิดเดียวนะคะ40วินาที ย้ำมาขึ้นแล้วขึ้นขั้นสุดท้ายที่นะคะถ้าดีทำคลุกคลิกเลยถ้าต่อไปนะคะเล่นของไปซิทอัค,คันนะคะเอาเมือของเรากระคอนห,หัวขึ้นมาเกรงและท้องหลังของเราติดแมตเอาไว้นะคะเตรียมตัวนะคะชี้ขาอไปแล้วเข้าทีละข้างมา,าเหมือนปั่นจกักรยานนะคะเกรงท้องไว้ม มองไปที่สะดือของเรานะคะพยายามเหยียดเข้าไปให้ไกลเขาที่ดึงเข้ามาดึงเข้ามาไปไกลมาดึง,ดงตัวไม่เอียงไปมานะคะยกหัวของเราขึ้น สมบักหลังลอยเหลือจากแบบที่ไปเกรงช่องไว้เยียมเพิ่มมาห้าวิชิแล้วหนึ่งเยียมค่ะท้าต่อไปสิ่งอะไรกรุบบชนะคะตั้งขาหนึ่งข้างเข้ามาลอยไว้แบบนี้ทกข้างนีอยู่บนแมตช์นะคะเบขอนดังก้นจากบนข้างเดียวนะคะเอาส้นเท้ากใกล้ๆก้่นเอาไว้เรียมค่ะ แล้วดันหลบระวังเราจะแอบตะแคงนะคะเฉะพาะสองข้างยังเท่ากันอยู่อ้าบเยียบค่ะขานี้ลอยเอาไว้เลยน้ำหนักเราจะอยู่ขาด้านนี้ก้นด้านนี้นะคะดันขึ้นดีค่ะดันขึ้นแล้วลงวลาดันขึ้นพักไว้นิดหนึ่งสควิสก้นดีค่ะใช้แฮมสตริงกับก้นของเราออกแบงโพดไว้เยียบม,มากงมา แอ d u อดีค่ะเวลาขึ้นสุดปุ๊บโหลงช้าชานะคะไม่มีเสียงก้นไม่กระแทกพื้นนะเยี่ยมมากค่ะถ้าต่อไปนะคะได้ขอฟลัชเชอร์ใช้สอกของเรานะคะประคองตัวเอาไว้เป็นท้องเอาไว้เหมือนเดิมพอขาสองข้างเยียด,ดตรงเตะขาสลับกันนะคะไปค่ะเตะดีค่ะ ยุ้มปลายเท้าเล็กน้อยมามาตีขาไว้ขาเอียดตรแล้วเงช็มามาอกเย็บม้ยมาขาเียดตรงเอาไว้มาไปสี่ขึ้นลงขึ้นลง,นลงเกรงชอไวม้มิดเดียวเย็บค่ะดีวะเซเว่ดีค่ะ ห้าวินาทีสามสองหนึ่งเยี่ยมมากนอนลงไปเลยทีนี้ซิงเกิลเล็กลูดเกจสลับข้้าเมื่อกี้ใครยกขวาเปลี่ยนเป็นยกซ้ายเอาส้นเท้ามาใกล้ก้นเหมือนเดิมนะคะเราจะได้ใช้ก้นใช้หั่นเปีนเยอะขึ้นดันแล้วลง ดันแล้วลงหาบาลานซ์ให้ดีนะคะสองข้างเท่ากันแล้วคอนโทรลตลอดนะคะทั้งดันขึ้นแล้วค่อนลงช้าช้าอัพเยี่ยมมากค่ะเวน้นก้นควิสไว้ยดีก้นแล้วลงช้าช้าแอดๆๆอัพเยี่ยมมากมาก ชม้มดันอั่ามาดันดันทุกอย่างทำชาทา้าทำเบาหมดนะยค่ะขอ้อรด่นฉีอย่ามาค่ะถ้าตก่อ,อยเป้นอะไรเอ่ยเดดบัก <c oughs> น้อยไปเหมือนเดิมน,นะคะเทฟเวเอร์ช็อเข้ามานะคะขาัำมือด้านตรงข้ามกันแยกกันออกไปนะคะ เก็บคองไว้เยอะๆหลังชิดแน่น์เไว้เปิดแล้วปิดกลับแมตช์ขาแขนดึงลงไปไกลๆท่านี้นะคะใช้ท้องดีมากๆคอบอดี้ของเราเนี่ยให้ยืดออกไปเราพยายามไม่ให้ตัวเราเบี้ยวนะคะแล้วออกไปสำหรับการค่ะดีมากม่ะยืดไปขายิ่งชิดแมตใกล้แมตเท่าไหร่ ยิ่งเกรงเยอะขึ้นนะคะเยียดไปดีค่ะมาดึงแล้วกลับดึงแล้วกลับดึงแล้วกลับแปะแนบนิดหนึ่ง <จะ S 1> แล้วกลับไป,ไปเยี่ยมค่ะต่อไปนะคะ,คะม่ขอนอน,นตะแคงข้างเลยไจะขอเป็นท่า side lying leg r a ค s ะขอทีละข้างก่อนนะคะขาด้านนี้ด้านล่างงอเอาไว้แทงไปมุม45องศานะคะแล้วยกขึ้นมา ความสะโพกเอาไว้นะคะหลังเท้าของเราโชว์มาที่เดได้เลยส้นเท้าไปด้านหลังห้องหลบแอดอัพหลบขาของเราเบาๆนะคะยกขึ้นมาแล้วโหไว้โห p ไว้ค่อยๆต้านหลบเยี่ยมค่ะแล้วหลบแอดอัพหลบอัพดีค่ะขึ้นแล้วหลบอัพเยี่ยมค่ะ ความสะโพกเอาไว้นะคะเราจะได้ใช้สะโพกด้านข้างของเรานะคะถ้าเราไปเปิดออกแบบนี้มันจะใช้ส่วนอื่นะฉะนั้นความเอาไว้นะคะจะต้องรู้สึกถึงก้นแล้วก็สะโพกด้านข,าข้างของเรานะคะเยี่ยมมากต่อไปขาเดิมนะคะขาด้านล่างเหมือนเดิมเหมือนกันเบกของงอเข่ามาด้านหน้าแล้วถีบไปด้านหลังทีนี้เราขายัยบตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยนะคะเราจะได้ไม่แอ่นลงเวลาที่เราเหยียดขาไปด้านหลังนะคะเตรียมตัวค่ะเกรงได้ทอปเอาไว้แล้วดึงเข้ามาถีบไปกระดกปลายเท้านะคะ ขาลอยตลอดนะคะไม่มาชิดขายข้างหนึ่งเหลือสเปซตรงนี้เอาไว้ตลอดนะคะดันซ้นไปด้านหลังต้องรู้สึกถึงก้นของเรานะคะดึงเข้ามาด้านหน้าเหยียดไปเหมือนข้างหลังมีกําแพงเหดือเราค่อยๆถีบมันไปนะคะยกถีบออกเข้ามาแล้วถีบออกไปดีค่ะมา up เข้ามาแล้วัพดีค่ะเหยียดไป p ขอสองะีหนึ่งทีสุดท้ายแล้วเหยียดยังอยู่ข้างเดิมน,นะคะเบลขอเป็นอกเล็กครันช์นะคะใครจะทำเป็นวีอัปึ๊บนี้ก็ได้หรืองงอเข่าแบบนี้ได้ทั้งสองนะคะภาพพร้อมแล้วขึ้นมาแล้วลงขึ้นมาแล้วลงใช้เอวของเรามาเยอะมากดีค่ะ เยี่ยมมาเสิร์มา c โ t r l ช้ชาๆเสิวมากสองทีน่งทีสุดท้ายเยี่มมาค่ะสลับข้าง เสร็จท่านะคะด้านนี้งอถ้าบวมค5องศข้าขาอีกข้างนรื่องเยียดตรงใช้ศอกวางไว้นะคะคะพับสะโพกหน้าเท้าหันมาทางเดีส้นเท้าไปด้านหลังยกค่ะลงยกลงอนอั p แล้วลงแล้วขึ้นแล้วลงเยียดมากมาแล้วลงดีค่ะแล้วลง แล้วหลบเคลื่อนมาพยายามความค้าสะโพกไว้นะทุกคนเราจะได้ใช้ก้นนะคะใช้สะโพกนะคะแล้วยกแล้วหลบยมงมากรับขออีกหนึ่งีอ้บแล้วหลบทุกอย่างเหมือนเดิมจะทบสอกไปด้านหน้าเล็กน,น้อยเก็งหน้าท้องเอาไว้นะคะเราจะดึงเข้ามาด้านหน้าแล้วถีบไปด้านหลังแบบนี้นะคะไม่เอาขามาเช็ดกัน ยกพักไว้ตลอดนะคะขีบรอไว้ก่อนปะแล้วเข่ามาขีบไปเยื้มค่ะขีบไปเยื้มมากมะีบไปก็รู้สึกถึงก้นนะคะทุกคนไม่ใช่หลังนะคะถ้าใครตรวจหลังขยับศอกมาด้านหน้าอีกเล็กน้อยนะคะนี่ค่ะแล้วไปนึงปะขีบออกไปเดีบไปเยื้มมากมะ สิบวินาทีดึงมาแล้วฉีบออกไปขาลอยไว้กางขาไว้คออีกหนึ่งทีแล้วว่าต่อไปนะคะออบลิคครันช์งอเข่าได้ขาตรงได้แล้วแต่เลยเตรียนตัวค่ะ 喊我。 คนตัวเองก่อนเบ็คอร์ชเชนทวิสต์นะคะนั่งบนก้นตัวเองนะคะเกร็งหน้าท้องรอยขามาแล้ว Twist. ทวิสต์ทวิสต์ทวิสต์เบดีค่ะนั่นแหละ嘛หูขาลอยไว้มา มิเลยมนึงแม่ตามจังหงออวะได้เลยนะคะเอ้ยเสร็จแล้วแบบจะให้ความลงนะคะเป็นดองกี้คิกแบบวางศอกลงเราจะได้ไม่เจ็บข้อมือนะคะทววสล็อตสามสองและหนึ่งมาเซตท้ายกันนะคะสำหรับดองกี้ิกปกติเราจะเป็นสีขาแบบนี้เนาะ ขอเอาศอกวางไว้นะคะขาหงอกแล้วเราจะดันขึ้นฟ้าแบบนี้ไปค่ะเพื่อนเพื่อน,น,นให้รู้สึกถึงก้นของเราดึงผ่อนใช้ก้นดันขึ้นมาหลังของเราจะไม่แอนไปมากนะคะล็อกเอาไว้ใช้ก้นเพราะฉะนั้นมุกเนี่ยมันจะแค่นิดเดียวไม่ต้องยกสูงไม่ต้องดันสูงนะคะ ให้ก้นขอเราออกแรงย้ำๆมัดขึ้นมายกมัด,ด um. a, up <Please. S 2> up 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 ย้ยมากอัพอัพอัพ up ค่ะย้มัฮัไม่อด้ข้นมาขึ้นมามุกแม่งแม่งกี่ปีแล้วคะั

ทำแค่ท่าลัเซ็ตเท่านั้นนะคะทำแล้วทิ้งท่าไม่ซ้ำนะคะเยีมม่ยมมากมาเียยค่ะยยเยีมค่ะอไปได้ขอนอนคว่ำเลยนะคะขอท่าซูปเปอร์แมน เราคือยกขาขึ้นพร้อมยกแขนขึ้นนะคะโผขาไว้แล้วลงนะคะไปค่ะขึ้นแล้ววาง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 เยอะยมมากมากโผไว้ใช้หลังของเรานะคะดีมากมาก

La Mutu Mustano, che non lo vedo. Lo so, sono fatto. Siamo tutti un po' di pompano. Mi ammazzo. Lo monolo underground. Lo tutto pompano. Mi ammazzo. Lo monolo underground. Lo tutto pompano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 . Lo tutto Va con perreo, baby te veo con un flow criminal Aquí en el y se siente como el ambiente nos lleva a otro lugar เราคือจะดันก้นขึ้นข้างบนนะคะคล้ายกับทำท่าคลแต่ว่าอยู่บนศอกของเราดันก้นขึ้นบนแล้วลงแล้วลงนะคะกดก้นลงเป็นท่าแพลงตลอดดันดันดี๋ค่ะดันดันเดี๋ยวมากอ่ดีะ

เอลโบ้แข้งเหมือนเดิมเข่าสลับกันนะคะเหมือนวิ่งเข่าถ้าพร้อมแล้วแ่าเท้าเอลโบ้แข้งขาดวิ่งแบบฝ่ายให้มีเกรนท้องไว้เยอะๆ ถอนเข,าข้าขวาซ้ายมาวิ่งมาไปไปไปเข้าสะลับมาเวทช็อกเยียร์แมงมาฮับนิดเดียวชู้สู้วิงว่งวิงว่งวิ่งวิ่งวิ่งมาไป

นคอบอดี้ของเรานะคะซูซูมาปาล์นิดนึงมาเิดเดียวเดเดียวค่ะสิบห้าวินาทียกไปหน้าไปหลังค่ะเอ้ยซูมาเมดเดียวห้าวินมาส สองเ e t e ่เ <ivity> ยามากค่ะชายโพสก่อนเลยค่ะทุกคนฮูยยูแคนออกไปหนะคะขึ้นมาเป็นออฟฟค่ะแค่ข่าวหายใจเข้าเหนะื่อยนแค่ท้องข้าจกหูหลับ หายใจเข้าค่ะอีกนที่หายใจเข้าหายใจขึ้มาเป็นดาววรสิครัผ่อนคลายศีรษะสบายๆหันไปขวาไปซ้ายงอเข่าผ่นเข่าขวาซ้ายสลับกัน แล้วขาหรือข้างมาด้งนน่ายนะคะไปไปยืดคลิปเลเซอร์ไปยกหน้ายกหลังเปลี่ยนข้างค่ะ

หายใจเข้าชแขนจอาน้วไปด้านเอาเท่าที่ได้นะคะกะตกเข้าเหยียดขาตรงเอาไว้ขึ้นมาค่ะใ่านะคะเข่ากับสองด้านตรงข้ากันงัดแขนหายใจเขา้าหายจออุีเยียดข้าค่ะ,ะ,ค,ะค่ย ข่ากับของท้าต้องห่างกันนะคะหายใจเข้าเนื้อตัวหายใจออกลดแขกลับมาตรงกลางนะคะหายใจเข้าไขยืดตัวขึ้นสูงหายใจออกลดแขนลงเอามือมาใส่ไว้ด้านหลังนะคะก่วมหน้าหลงกดเท้ไหล่ลง เยี่ยมมากค่ะ